อะไรอย่างแกเนี่ยแกเป็นใครก็ไม่รู้นี่แกทำอาชีพอะไรบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะแกไม่ใช่คนดีแน่นอนเพราะถ้าแกเป็นคนดีแกจะไม่ทำแบบนี้แล้วดูสิสุดกระชากร่างดึงคนที่บริสุทธิ์มาแบบนี้แล้วแกเป็นใครฮะ
ใช่ใช่ฉันไม่ใช่คนดี ฉันเป็นโจรฉันไม่ชื่อว่าเสือดาวเป็นลูกของโจรเสือดำนี่ขนาดเล่นบ่อยๆนะเธอยังพูดลิ้นพันอยู่เลย
เป็นโจร ทำไมมันเรื่องของ
ฉันพูดไม่เคยเหมือนกันเลยสักวันเดียวฉันจับเธอมาเนี่ยเพราะว่าฉันเป็นโจรฉันไม่กลัวอยู่แล้วเธอจะเป็นใครเป็นราชธิดาเหรอมันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตฉันอยู่แล้วฉันเป็นโจรฉันบ้าฉันทำอะไรก็ได้ฉันจะฆ่าเธอก็ได้ฉันจะเธอก็ได้
นั่นมันเรื่อง บอกให้หยุด หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดไว้
เหม็นแบบนี้ทุกวันหรือเปล่า
จะหยุดพูดไหม
ของเธอหรือของฉันเฮ้ย
เฮ้ย ว้าวนี่คือตัวประกัน นี่คือตัวประกัน
สรุปแล้วเธอเป็นโจรใช่ไหม เธอเป็นโจรในคราบของราชธิดาใช่ไหม
เราลองเปลี่ยนกันดูก็ได้
เอาไหม
เธอเก่งมาก
วันนี้เราลองเป็นโจรบ้าง
ทำไม
สอนฉันขโมยหน่อยสิเฮ้ยตลกแล้ว
เฮ้ย
อย่าแล้ว
นี่ ตายแล้วนี่พวกแก แก แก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 
มีแค่สองคนน่ะ
ฮะ นี่แกเป็นโจรอีกแล้วเหรอเฮ้ยตายแล้วนี่น่าเกลียดจริงเลย
ฉันยังไม่ตาย
นี่เป็นโจรเหรอจะจับฉันมาทำไมเนี่ยฮะ
อะไร
จับฉันมาต้องโจรเหรอ
อะไร
จะมาตีฉันทำไมเนี่ยฉันผิดอะไรล่ะ
ไม่ต้องพูด
เอ๊ะ
วันนี้สู้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยกูสู้ทำไม ลองบ้างไม่
เออ
ตีกูหลายวันแล้ว
เอาอีกเออ
วันนี้กูตีมึงบ้างดูสิเป็นยังไง
เอา
พ่อแม่ตีหนูอะพ่อ
ต้องฟ้องพ่อเลยพ่อมึงก็โดนไปวันนี้
โอ้พูดนี้มึงยังตีพ่อกูอีกเหรอ
ตีสิกว่าจะขึ้นเตียงได้ช้าเสียเวลา
เอา
มันก็ต้องคิดท่าดูก่อนจะขึ้นท่าไหน
แม่
ไง
หมายถึงลำขึ้นเตียง
อ๋อ
แม่เจ้าชู้ซะด้วย
เขาเป็นพระเอกเก่า
นี่แกเป็นโจรเหรอแล้วแกต้องการอะไรแกฉุดฉันมาทำไมฮะ
เธออยากรู้เหรอว่าฉันต้องการอะไร ที่ฉันฉุดตัวเธอมา
นี่
ก็เพราะว่าฉันต้องการสร้อยเส้นนี้
นี่โดนตัวนี่
ดูแล้วสร้อยเส้นนี้เนี่ย มันคงจะมีราคาไม่น้อย ถ้าหากว่าฉันได้ไป
เฮ้ย
ลูกน้องในซ่องโจรฉัน ก็คงจะสุขสบายไปอีกนาน และที่สำคัญนะ
หวังเลย
ฉันอุตส่าห์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ฉุดเธอมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย จะปล้นแต่สร้อยเนี่ย มันก็ยังไงอยู่
ฉันไม่ให้หรอก
ถ้าอย่างนั้น รูปร่างหน้าตาเธอ
อย่าไง
ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลย
ขยง อย่างนั้นก็แยงด้วย
ยัง
ไอ้ดากูว่าปล่อยเขาไปเถอะกูดูแล้วปัญญาอ่อนว่ะ
จะเป็นแขกนะเหมือนจะเป็นแขกเลย
ฉันต้องป้องกันไว้ก่อน
ดูจากรูปร่างของเธอแล้ว
เฮ้ย ของเขา
อยากลองทำดูบ้าง
เป็นไงสนุกไหม
ดีเหมือนกัน
เออ
ดูจากรูปร่างของเธอ
อะไรเป็นไร
กูเคลิ้มว่าเขาจับกูไง
โอ้
ไม่ต้องทำเออ
ทำทีกระเพื่อมทั้งตัวเลยเจ๊
ตบปากเลย
แล้วแกต้องการอะไรอีกฮะ
ฉันจะปล้นสวัสดเธอไงล่ะ
ว้าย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 ไม่ไม่พร้อม อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเลย
พี่
นี่ แม่คุณหุบเหอะ
ทำไม
ไอ้มือตะโพนตาโปดนั่นน่ะ ทำไมละมึงไม่เคยเห็นวัตถุโบราณไงฮะ
โอ้เห็นแค่นั้นถึงกับม้าตายเลยเหรอ
แล้วไม่ได้ใส่กางเกงด้วยอ่ะ
ขี่ม้าตกม้าตาย
ไอ้โจรบ้าไอ้น่าเกลียดพูดจาอย่างแกเนี่ยฮะเฮ้ยฉันรับไม่ได้
รับไม่ได้ก็ต้องรับ
ไม่ได้
เตรียมตัวเป็นเมียฉันได้เลยกันไหมล่ะ
ถอยไปเดี๋ยวนี้นะถอยไป
ว้ายตายแล้ว
จงอย่ามาทำป่าเถื่อนดูเปิดไป ไอ้โจรป่า จะไร เงาหัวถ้าทราบปัญหา เพราะรู้ว่าข้าเป็นใคร
แม่ราธิดาคนดี
แกไม่มีทางได้อ่านฉันหรอก
อย่าทำเป็นยีเป็นยวน
อย่านะ
คืนเล่นลิ้น
บอกว่าอย่าไง
มาตีรวน
ถอยออกไป
มาพูดกวน อยู่ไกลๆจะฉีกเสื้อผ้า
ไอ้ หน้าตาไม่ดี
ผ้าให้เป็นผี
เฮ้ยโหดจังวะ
ถ้าไม่หยุด จู้จี้ กวนใจ
อย่ามาอนาจารฉันนะ อย่าบอกว่าอย่าไง
ฉันบอกแล้วฉันต้องหาเมียไง
เฮ้ย อุ้ยดาว มึงโดนต่อยเลยนะ เอาแล้ว
อย่ารับไม่ได้ไม่ได้ไม่มาอย่าเอาหออย่าโอ้
ไม่
โอ้
ไม่
อย่า
คอหัก
เอา
คอหักไม่ใช่เพลงนะไม่ต้องมาหักคอเฮ้ย
ไม่
โอ๊ย
ขืนเหรอขัดขืนเหรอ
นั่นแหละก็เรียกว่ากล่องดวงใจ
คุณเข่าไร้น้ำใจ เติมหนึ่งดอกเป๋เป๋ตัดเฮ้ยดาวสู้ เอาแล้วครับ
ไอ้ พี่ไปมาแค่
โอ้ยตังค์หมดแล้ว
ตามใคร
300
มาดิ
ดูนะโอ้ยเต็มจอ
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
เอาเนี่ยเอาใหญ่
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้โห
มึงมึนหัวแล้วมึงก็ห่วงตังค์มึงเนอะ
ยังอุตส่าห์มาเก็บตังค์อีก
โอ๊ย
ทำไม
เป็นไงวะ
ไปหมดแล้วพรหมจารีกู
ไอ้
เฮ้ย
ออกมาเนี่ย
ต้องหอมมันนู่น
พูด
เป็นโจรยังขี้งก
อะไรจะไปหยิบอะไรเนี่ย
กูช่วยมึงถือมึงเก็บให้ไง
เก็บได้ไม่ต้องยุ่ง
นั่นไงพวกเดียวกันหรือเปล่าฮะ
หญิง
ไม่น่า